ข้าวปุ้นห้าโล อือหือ มาเด้อพี่น้อง ตักคนละจับสองจับครับผม รับรองอร่อยแน่ฝีมือแพรว่านี่ครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการ เทสน้ำยากันเลยนะครับ เบิ่งผักที่แพรว่าเตรียมไว้พี่น้อง มีถั่วมีกระหล่ำสะระแหน่ ผักอีตู่ แล้วก็ผักกระเฉดนะครับผม กินกับข้าวปุ้นแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อสุผู้สุคน หม้อเดือดหรือยังที่รัก
สวัสดีจ้า
สวัสดีอีกรอบครับผม มา นี่ละหม้อ โอ้โห ดันทุ่งเลย หม้อเดือดแล้ว อื้อหือ เข้มข้นมาก มึงมึงมึง เฮาเฮ็ดกินเอง เฮาใส่ข้นๆไปเลยพี่น้อง เพราะว่าครอบครัวเราหลายคนเราก็ต้องทำหม้อใหญ่นะครับ เฮ็ดหม้อใหญ่ๆไปเลยนะแพรว่า
จ้า เฮ็ดแบบ ข้นเลยแหมพี่น้อง
อืม น้ำยาขนมจีนตีนไก่
เอาน้ำปลาร้ามาใส่
ตีนไก่ต้มเปื่อยๆก่อนนะครับ ต้นหอมผักชีลาว อ่ะปรุงรสครับผม น้ำปลาร้านัวๆอืม ผงนัว เป็นยังไงพี่น้อง ได้กินบ่ อืมถ้ากล้องออกกินได้นี่ก็ยังสีดีเนาะ อือหือ ขนาดแม่ครัวยัง เผ็ดร้อนเหียแตกเหียแตน ตีนไก่สุกแล้วนะครับเปื่อยแล้ว เราต้มก่อน อืม ใส่ลงไป ใส่มันลงไป ลูกชิ้นเราก็ใส่ลงไปเลย วะ มาพี่น้องมาตักเอาคนละถ้วยสองถ้วย ข้าวปุ้นเขาหาโลพุ่นหรอก อือหือเข้มข้นมากเธอ
เดี๋ยวซิมกัน
ซิมึงรสชาติ เป็นไง
เดี๋ยว ใส่เกลือครับ
ใส่เกลือ มึง โรยด้วยลูกชิ้นปลาครับผม หอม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 หวนรั่นจวนใจ น้ำปลาอีกนิดนึงเหรอ หมดกวดเลย
หมดขวดเลย
อืม เมื่อกี้มันครึ่งขวดนะ
จ้ะ เดี๋ยวให้ ลูกชิ้นก็นี่ ซุปกับปรุงได้เลย
ให้ลูกชิ้นสุกเหรอ
จ้ะให้ลูกชิ้นมันพองอีกจักหน่อย
อืม
ชิมอีกก่อน
ซิมอีก
ชิมจนกว่ามันสิแซ่บ
อืม จนกว่าสิถือใจละ
จ้ะ พอแล้ว
พอแล้ว ปิดฝาหม้อไว้แป๊บหนึ่ง
จ้ะ
เดี๋ยวรอลูกชิ้นพองแป๊บหนึ่งครับผมลูกชิ้นสุก เดี๋ยวมาชมกัน เดี๋ยวมาใส่ผักกัน อ่ะพี่น้อง เรียบร้อยครับผม กับน้ำยา ตีนไก่สูตรของแพรว่าครับผม อือหือน่ากินมากเธอ ขอถ่ายรูปเนี่ยครับ โอ้โห สุดยอด ชิมหรือยังเธอ
ชิมแล้วจ้ะ
ชิมอีกรอบไหม
ชิมอีกรอบอ่ะ
ชิมอีกรอบหน่อย โอเคพี่น้องแซ่บๆน้ำกันคือครับ ตักคนละถ้วยสองถ้วยครับผม
มาเด้อพี่น้อง มามาจ้ะมา
น้ำยาตีนไก่ ตีนไก่เน้นๆ ข้นๆ เนื้อปลาปลานิ่นตัวหนึ่งครับผม
จ้ะ
ตอนแพ้ว่าโขก ทาย กล่องมีปัญหานิดนึงครับผม มันห่อน อ่ะเรียบร้อยครับ มาตักเอาคนละถ้วยสองถ้วยพี่น้อง เรียบร้อยเนาะไปก่อนแพ้ว่าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ส่วนผักแพ้ว่าก็เตรียมไว้แล้ว ขนมจีน ฮาโล นี่ มามามากินน้ำกันครับผม พี่น้อง ตักเอาคนละถ้วยสองถ้วยครับ ยกไว้วะล่ะเธอ <laughs> โอเค อ้าว ดูยังไงก็น่ากิน
ว่าสิเฮ็ด ว่าสิเฮ็ดขายได้บ่
ฮะ
ว่าสิเฮ็ดขายได้บ่
ได้แล้วเนาะ บ่แพงเครื่องเนาะ อืม
อู้
โอ้ย ตักไปตักมาลูกชิ้นกระเด็น อืม อืม แค่ว่าสิเฮ็ดขายติเฮ็ดเฮียนแล้วพุ่นละจังสิเฮ็ดขาย วางก่อน เอาหม้อหนึ่งข้างเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวมีลมมีหยัง อืมเราต้องเอาหม้อหนึ่งข้างเตาไว้ทานมีลมมีหยังมันสิไหม้ฟืนกองฟืนกองนี่เนาะ ใส่ทานบ่เหมือนเท่ากับ เอาหม้อหนึ่งข้างไว้ครับผม กับข้าวแลงมื้อนี้กินขนมจีนกัน กินขนมจีนกัน กับข้าวนี่นี่เรียบร้อยแล้วเนาะ ไปก่อนพี่น้อง บรรยากาศตอนแลงๆก็เจ้าก็ สุมให้สุมต่อเฟี้ยงต่อหยัง เพราะว่ามันสิได้ลงหน้าแล้ว ฝนตกมากคุ้ยกับอืดหญ้าเล่ม เดี๋ยวไปเมืองหมองได้ก็เขียวหมดพี่น้อง นี่มาเมืองบักขาม ยอดบักขามอ่อนนี่ ผู้ใดมีไก่อยากต้มใส่บักขามอ่อนก็มาเก็บเอาเด้อพี่น้อง ข้างหัวบ้านตะหน่อย กระถินก็มี ผักกระถินยอดกระถินกินกับตำบักหุ่ง เก็บได้ครับผม บ่แพงดอกน้ำบานเฮา มีหยังกะถอยที่ถอยอาศัยกัน นะ โอเคพี่น้องขอบบุญขอบคุณหลายๆที่ติดตามและกด Subscribe ให้กด ไลค์กดแชร์ แล้วแต่สิกดครับผม ขอบบุญขอบคุณไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
นี่หยัง โอ้ยเขาต้องง่วง ก็ง่วงง่วง ก็ต้องง่วง
เป็นอะไรพี่เน่
นอนร้อนซืน
ฮะ เป็นอะไรทำไมนอนอย่างนั้นน่ะ หึ
เอาอย่างละป้อน
มาคืน ต้มจืด
เป็นอะไรลูก
คอยต้มจืดอันเต้าหู้ไว้ให้
ฮะมันเพิ่งตื่นแล้วไปกินข้าวนะ โอ้ย มันเพิ่งตื่นพี่น้องทุจ้า
ทุจ้า
โอ
ตื่นคืนกับทุจ้าเล้ย
ย
ทุจ้า
นี่คักใช่ปะ
ทุจ้าบ่ต้อง
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
บ่ต้องบอกยากพี่น้อง
เออ
ซุมือบ่ต้องบอกยาก
นี่หยัง
ทุจ้าไปหายาเอิ้นยาเอิ้นปูได้แล้ว
ฮะ นี่หยังอ่ะ
ไปก่อนครับสวัสดีครับ
อันนี้
เน่ๆบ๊ายบายลูก
เอาบ๊ายบาย
เอาบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ระวังเสียกถึกตาลูก
บ๊ายบาย
บ๊ายบายลูกเร็ว บ๊ายบายไปก่อนค่ะ
บายส่งจูบ
ส่งจูบ
ส่งจูบไปเร็ว
ต้องจูบ
จูบ
ส่ง
ต้องจูบ
จูบ
จูบจุ๊บจุ๊บก่อนจู
ต้องจูบต้องจูบต้องจูบ
บ
ไม่เอาแล้วไปก่อนครับ